What the fuck?
นะ
อืม ฮึ ฮึ
เล่นเลยดีกว่า
ฮึ รู้ว่าผมเป็นอะไร เคนิสึ
เฮ้ยจริงเหรอวะ แล้วพี่เป็นอะไรวะ ไอ้แชมป์มึงดูดิกูเป็นตัวอะไรวะ
ซูเปอร์ตุ๊ด
<laughs> มันกดอะไรมากูลืม
กดเดินซ้ายขวากดคลิกซ้ายคลิกขวาไง
เอาแล้วไงอ่ะมันไหลลงมาเหรอ
ลงมาดิก็ลงมาเอาของดิมันมีของเยอะเนี่ยมาฟันกับผมเนี่ยมา
ไหนอะของคืออะไรอ่ะ
ผมอยากจะจามหน้าสักคนตอนเนี้ยแม่งเก็บอารมณ์ไม่อยู่
นี่คืออะไรอ่ะ
พี่เคยดูนี่ปะ โซอีเตอร์
ไม่เคยอ่ะไม่เคยอ่ะ
จบแล้วไอ้เหี้ย
โซฮิเตอร์เหรอ
เออ
ผู้ใช้วิญญาณเหรอ
เนี่ย ที่ที่เคี่ยว
เฮ้ย มากะนี่หว่า
ที่ <laughs> ที่กรุงเล็บไอ้ที่ไอ้ตะขอมันต้องกินแบบวิญญาณนางผีอ่ะ
มากะไง
เฮ้อไปเลยเขี้ยวศูนย์
อะไรอ่ะ นี่กูตาย
<laughs> ที่ตายเลยเหรอ
นี่คือกูได้สู้
<laughs> ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยเมื่อกี้
คือมันไม่ ไม่มันไม่
อะไรเดิน
อะไรวะ
เดินผ่านก็ตาย เดินผ่านก็ตายเลย
เออ เอาแล้วแล้วนี่ไม่มีอะไรเหรอ
ดาบเขี้ยวศูนย์ เฮือ
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
อ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเหี้ยตาย
ตายเอง
ไอ้เหี้ย
มึงโดนอะไรอ่ะ
โดนปลายปลายดาบเมื่อกี้โดนเฉือน
โอ้ย
พูดเหี้ยอะไรเกมแล้วเนี่ย
ไอ้แชมป์กูเคียวมึงวางอยู่กูเดินไปเหยียบกูตาย
เฮ้ย
โอ้ย คือถ้าอ่อนแอก็อย่าสู้กันเลยว่ะแชมป์ คือเกมเฮียเนี่ยไม่น่ามีโหมดสู้กันหรอกเอาจริงๆอะนะ
ไม่คือผมไม่ค่อยดูอนิเมะไงก็ดูแต่ก็จำท่าไม่ค่อยได้อะ ผมก็จะอ้า
ตายเองไอ้เหี้ยกูชีวิต
ยากชิบหายเลยพี่จะถือดาบสักเล่มหนึ่ง มามาถือดาบแล้วก็มายืนตรงกลางประลองกันดีกว่าอ้า
มาเลย ใครไม่
ไอ้
นี่ก็
สไลด์ลงไปโดนดาบไม่ใช่
ไม่กูฆ่ามึงแล้วเหรอ
แม่ผมฆ่าตัวตายเมื่อกี้
เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เซนิซึมาแล้ว เฮ้ย
พี่
ฮึบจึ๊บ
เดี๋ยว
ตายซะแกเออ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
แล้วใครฆ่ากูวะถ้ากูฆ่ามึงอะ
เอ่อน่าจะฆ่าตัวเองครับพี่ไม่มีใครฆ่าเราได้อีกแล้ว
แล้ว ใครฆ่าฆ่าแต่ฆ่าจะฆ่าเอง
มาไม่เอาดาบเมื่อกี้ไอ้เหี้ยถือยากชิบหาย
คือนี่เราเล่นเกมกันอยู่เหรอ
เนี่ยเราเล่นกันอยู่พี่เราเล่นแล้วนะเราเล่นแล้ว
หรอ นี่ นี่คือได้เล่นแล้วใช่ไหม
ใช่ได้เล่นแล้วไม่ใช่ไม่ได้เล่น
พี่ไม่รู้สึกเลยว่ะว่าพี่เล่นเกมอยู่
เออผมไม่รู้สึกเหี้ยอะไรวะ เออ
โห นี่กูชนะแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยสัตว์เลย
นี่กูชนะแล้วเหรอ
เอาพี่ถือดาบแล้วก็มายืนตรงกลางมารอผมก่อนแป๊บนึงผมกำลังไป
เมื่อกี้กูก็ยืนอยู่
เออยืนยืนยืนอีกแป๊บเดียว
มึงก็ มึงก็อ้า
มา กระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้านรกอื้อ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> สายฟ้านรก
คือ คือกูถือโล่กูถือโล่ แต่โล่กู
รอไม่อยู่มาเจอกระบวนท่าที่หนึ่งผมอะ
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยขอบคุณมากพี่
จะมีโล่ให้ทำไมวะ
ตอนนี้ผมจะถือโล่แล้วก็ถือดาบเอ้ย
เอาเด
ออกไป เฮ้
เอาเดยาเดี๋ยวกูเหยียบดาบตัวเอง
กระบวนท่าที่หนึ่ง โลกันสามเหี้ย
ไหนวะอะไรอีก มานี่เอากลัว
นี่ไง มาแล้ว
เนี่ยอ่ะแล้วโล่โจมตีไม่ได้เหรอ กันก็ไม่ได้ด้วยโจมตี
ไม่ได้ ไม่ได้ เอาเอาเอา
ตี
อย่ามาตีผมดิโอ้ยมองเหี้ยแล้วไม่เห็นแล้วน่ะ
คือ คือ เดี๋ยวพี่ดู option ก่อนแชมป์
คือ ไม่ไม่ คือเหี้ยอะไร
ว่า ว่าโล่มันทำอะไรได้บ้างวะ
ไม่โลมันกันได้ไงแต่ถ้าเราแบบโดน
การเฮียอะไรตัดเมื่อกี้กูถือไม่กันเลย
ก็นี่ไงดูดิผมถือกันเนี่ยเอ้ย
มาดิเดี๋ยว
มีทั้งโล่มีทั้งดาบอะตอนนี้ผม
ต้อง จริงกับวะ
นี่ก็ดูเลย
ดูเฮีย
กระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาด
เอา
เฮ้
โอ้ย
อ
แชมป์
เอาพี่ไปไหนอะ
ตายแล้ว เกมเฮียอะไรเนี่ย
โอ้ยปวดหัวเลย
นี่กูได้เล่นอะไร
ก็ กระบวนท่าที่หนึ่ง กระบวนท่าที่สี่สายน้ำวาลี
โอ้ย ต้องหยิบเร็วหยิบไปสู้มัน
เลียปีเอื้อ
อ่า
จับทุ่มทูสโตน เฮียอะไรเนี่ย
เย้ยไม่น่าเลย
อ่าลองลองเอ้ยไม่ไม่อย่าเพิ่งฆ่ากันเดี๋ยวเราถือดาบถืออะไรให้พร้อมกันดีกว่าพี่เอาปะ
เออมึงก็มานี่
ก็ปล่อยผมดิ
พี่ พี่พาไป
เ
มา นี่ไง
ฮ้ย
ไหนอ่ะ เอาดาบก่อน
ไม่อันนี้ดาบเหรอ
มาเด ไม่ใช่
เฮ้ยพี่นายนี่ดาบเหรอ
มันเป็น มันเคยเป็นที่วางดาบมาก่อน
ใช่เหรอ
เออเอาไปหยิบอะไรมา
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยเจ็ดเค อันนี้ปรมาณูเนี่ยปรมาณู missile complex
ธรรมดา ธรรมดา ก็แย่แล้ว
ฮึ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 
แล้วกู
มาดิ
มามา มึงถือเสาไฟฟ้าโอ๊ะ
ยา โดนปลายดาบปลายหอกอันคมแหลม
เลือดแพ้กู
อันแหลมคม
กูแพ้ธงชาติได้ไงวะเนี่ย
ผมก็แพ้ถือไม่ไหวแม่งหนักไอ้เหี้ย
เออ
แต่ผมสังเกตดูแล้วไอ้ดาบเนี่ยแม่งมันใส่แล้ววิ่งไวไปพี่
อ๋อมันมี
ถือ
status เหรอ
เออมีเนตาติดดาบกระบี่ไร้เทียมทานยา
เฮ้ยนี่คืออะไรวะ เฮ้ยไอแชมป์กูได้ด่ะ
เฮ้ยยา
เฮ้ยกูถามมึงจริงเหรอมึงมันเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยไอสัตว์ฮะ
อ่าว่า เอ้า เอ้าอะไรอ่ะ
โหเอ้ยเมื่อกี้กำลังจะได้ Star Wars เลย
เอาผมตายเฉยเลยพี่ยังไม่โดนเหี้ยเลย
ไม่ หมดอายุขัยไงแก่แล้ว เอ้า
อุ๊ยโอ้ยแม่งขวานกับโดน
โอ้ ยกูอะโดนแล้วกูก็เด้งขึ้นมานี่ไง
โดนเหรอ ก็ว่าเดินกระโดดตามพี่มาพี่หายไปไหนวะ
เออ
ไหนอยู่ไหนมาดิผมอยู่ตรงกลางแล้วมาเตรียม
กูยังไม่เคยได้ฟันมึงเลยนะเนี่ย
มาเตรียมเตรียมอาวุธเออ อ่ามาลองกันดีกว่าเมื่อกี้พี่บอกว่าโล่มีไว้ทำไมใช่ไหม
มาเดมาเด เออมาเด
มันมีไว้กันไปตรงกลางไปตรงกลาง
นี่ลองดูเดว่ากันได้เปล่า
เฮ้ยอย่าเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมถือโล่ก่อนพี่ถือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เฮีย วิ วิชาไร้กาจว่ะไอ้แชมป์นี่ไง
เฮ้ยย่า
ไหนอ่ะ อ้าว
เอา เอาแล้วมาทำไมด้วยไปอย่ามา
เอ้ยเฮีย ปล่อยกู
เรียบร้อย พี่น่าจะเลยอย่าลงไปอย่าลงไป
ตายแยะ
อย่าลงไป ตายนะ
ไป ไม่มีตายหรอกพี่อ่ะนี่ไงไง
กระบวนท่าที่นี่อ้าวหายไปไหนอะ
ไม่มีหรอกไอ้น้อง เฮ้ยนี่มันอะไรกันวะ
เอ้า
เป็นอะไร
ตาย
โอ๊ยเฮียแม่งหลุดมือเหรอวะ มีหลุดมือด้วยเหรอวะ
กูตายอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยยังไม่ได้หยิบเหี้ยเลย
มันใช่เกมต่อสู้จริงๆเหรอวะ
ต่อสู้พี่
ในเมื่อตัวละครโอะ
เสียงอย่างนี้
เออ เอ้ย แชมป์
นะ
ไปทำอย่างอื่นเถอะวะ
เอามาลองทู่อีกทีนึง
มาทู่
เออมาทู่อีกทีนึง
ได้ดิมาดิ
แล้วถือให้มันแบบมั่นมั่นมั่นคงอยู่ในมือก่อนดีกว่าแล้วก็มาใส่กันเอาวะมันจะได้แบบ
เออ
<laughs> ก็ลงมาดิไม่เกาะอะไร
อ่ะ
<laughs> มาพี่จะ
พี่พี่
พี่จะเจอปรมาณูผม
พี่ พี่เอาสายฟ้าก่อน เบรก เฮ้ยเฮียแม่งถือ rocket launcher ว่ะเฮ้ยเฮียแขนกูอยู่ไหนวะ
ผมว่าถืออย่างนี้ไม่ถนัดว่ะมันต้องแบบ
มันมีถนัดด้วยกว่าไอ้ตัวเหลวๆเนี่ย
นี่ต้องถืออย่างนี้
นี่
นี่
เฮียขูดมาเลยเหรอ่ะ
ย
อันนี้มาเล
ย่า
ย
นี่ยังไง
เงี้ย
เอ้ยย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยขาขาด
เรียก ปะ บาดขาไอ้สัส
ตาเนี้ยผมจะใช้มือเปล่าฆ่าพี่ไป
เออเขี้ยงโหดจังวะ
ฮึบย่า
เอ้ย
เฮ้ยปล่อย ปล่อยปล่อย
เออ
เฮ้ย เออ
กลัวไม่ไขกับใคร โดนเหลี่ยม
มาดิ
โอ้ย
อื มหมุนหมุนเวียนอื้อ เฮ้ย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 หลัง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย
แล้ว เราจะได้อะไรจากการทำอย่างนี้วะ
ย่า
ไม่เออ ไอ้น้อง เองยังอ่อนยิ่งนัก เออโกรธโกรธ
โอ้ย ไอสัตว์เอ้ย
เออดาบแทงตัวเอง
มาเอาดีๆมามาถือของดีๆกว่า
ไอ้เหี้ยกูอะดีแล้วเกมมันดีหรือเปล่ากูถามแค่นั้นแหละ
มันดีมันดีพี่ดีอยู่ ดีกับผีอ่ะอยู่ดีๆก็หายลายไม่ตก
เหี้ย เหี้ยเกมอะไร
มาถือโล่ถืออะไรคนละโล่เลยพี่มาคนละดาบด้วยโอ้โหเป็นไงการวงสวิงนี้ บั่นคอขาดทุกคนอ่ะ
เรียบร้อยโห
เฮ้ย ทอร์นาโดสวอต เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไม่เห็นไม่ทันมองกันนะ โอ้ยยังไวอ่ะ
ถือเหี้ย ถือเหี้ยอะไรเยอะแยะ ถืออะไรเยอะแยะไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยโคตรไวเลยไม่โอ้ยังไม่ตั้งตัวเลยพี่พี่ไม่บอกไม่เสียงอะไรเลยโอ้พี่ดาบพี่มันโดนตรงไหนมันก็ตายหมดอ่ะ
อ่า โอ้ จะโดนตัวเองแล้วไอ้เหี้ย
ถือไว้ก่อนถือ
รีบมา
คุมไว้ก่อน
รีบมารีบมา จะโดนตัวเอง
ไอ้เย้ยโอเค
ไหนวะเองอยู่ไหนวะ
ดาบ เขี้ยวอสูรทอร์นาโด มาเด็
เจอดาบดาบพูด
จ้า เอ้ยถือได้ไงวะดาบคู่ยังแค่ปรมาจารย์
รู้รู้จักโซโล
เฮ้ยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมื่อกี้ไม่ได้โดนด้านคมมันอะโดนด้านทื่อๆอะ
เหี้ย อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
ต้องมีลูกเล่นในการเล่นหน่อยฮึบ ฮึบจ้า
อ๋อ
โคตรกระจอกเลย
ไอ้เหี้ย แม่งยาวไม่ค่อยได้เปรียบเลย กว่ากูจะวิ่งเข้าไป ได้ได้
เอายังไม่ยอมอีกเหรอพี่ยอมก็คือจบนะถ้ายอมผมก็เปลี่ยนโหมดเลยนะ
ยัง ไม่มี ไม่ไม่กูต้องชนะก่อน มาแล้วดาบคู่ในตำนาน
เคียวอสูร มาดิเคียวอสูร อะไรของพี่เยอะนะ
โคตรเหี้ยเลยสัส
ไม่มาสู้ไม่ได้ก็ยอมไป
สู้ได้
ยอมเหรอยอมยอมยอมไป
แต่ เลเวลพี่น้อยพี่ต้อง up skill ก่อน
ดาบเขี้ยวศูนย์
มาแล้ว
เหวี่ยงไปเลย เฮ้ย
อืม
เฮ้ยยะ
มาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กระโดด กระโดดแทง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอาโดนโดนตัวเองนั่นน่ะโดนแล้วน่ะ กูไปแล้ว <laughs> ทิ้งดาบ ทิ้งดาบไปแล้ว
ไปเถอะวะ
<laughs> ยอมนะ